ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้กวางมาแจ้งข่าวนะคะ ว่าช่องกวางทาโร่เปิดรับระบบสมาชิกแล้วนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ ทุกคนสามารถจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับค่ะ ก็คือคุณจะได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ แล้วก็จะมีคลิปเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้นค่ะ แล้วก็ได้ดูดวงฟรีเดือนละหนึ่งคำถามฟรีเลยนะคะ รีบมาสมัครกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่องกวางทาโร่ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นรักเก่าหรือว่ารักใหม่นะคะ กวางจะแบ่งไพ่เป็นสามกองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกวางจะ insert รูปให้ดูอีกทีเนาะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ น้องเหมียว แหม ไพ่ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ เออ ตาเหลือกเชียเธอ <laughs> นะ แล้วก็ใบที่สามเป็นใบนี้ค่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวกวางจะใส่รูปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่รู้สึกว่าดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาดูสถานการณ์ความรักก่อนนะคะ ว่าในตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ความรักที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์ คุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะไปดูหัวข้ออื่นๆเลยก็ได้นะคะ เอามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสามเหรียญนะคะ กองนี้แอบรักเพื่อนหรือเปล่า เออ แอบชอบใครอยู่หรือเปล่าคะ อืม นะ หรือไม่ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคู่กันเนอะ อ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ เราก็มีการลดสถานะกันมาค่ะ กลายเป็นเพื่อนนะคะ หรือบางทีมันแบบไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ คุณก็เลยสงสัยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ความรักเนี่ย จะกลับมาเป็นคู่กันไหม หรือว่าจะเป็นความรักใหม่ๆที่เข้ามาแทนที่นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The World นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ เออ หรือว่าพูดคุยผ่านทางออนไลน์ค่ะ เป็น เป็นรักออนไลน์ เออ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยเนาะ ก็คุยผ่านทางเนี้ยมาตลอดเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ King of Coin ค่ะ มีเหรียญขึ้นมานะคะ เห็นไหมมีเหรียญขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ค่ะ มันพัฒนาช้า อย่างคนที่แอบชอบใช่ไหมคะ ก็ได้แต่แอบชอบอะ ไม่ได้เข้าไปพูดคุยนะคะ หรือว่าพูดคุยแล้วมันก็ไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะ เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณเนี่ยชอบเขานะคะ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แสดงออกก็ได้นะคะอ่าหรือว่าการที่คุณสองคนเนี่ยกลับมาเออจากเลิกลากันเนอะแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันก็มีอะไรที่แบบ special มากกว่าเพื่อน แต่ว่ามันก็ไม่พัฒนาสักทีนะคะเออดูเก้ๆกังๆเนอะเออมาดูต่อนะคะ เป็นไพ่ High Priestess นะคะอืมเนี่ยความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะจนบางทีคุณรู้สึกว่า เออความรักความสัมพันธ์นี้มันคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า อืมนะคะหรือว่าควรจะหาความรักครั้งใหม่ดีนะคะหรือบางทีณตอนนี้ค่ะคุณอาจจะคิดถึงคนเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่ High Priestess เนี่ยหมายถึงความคิดถึงด้วยนะเออคิดถึงคนเก่าๆอืมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนอะว่าสุดท้ายแล้วความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นรักใหม่หรือรักเก่านะ ในคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะนะถ้าอยากจะดูแบบแม่นยำจริงๆนะคะกวางแนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะโดยที่มีชื่อคุณและก็ชื่อเขาเพื่อมาเช็คนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสมพงษ์กันไหมนะคะไปต่อได้หรือเปล่าเนอะอ่า เดี๋ยวมาดูไพ่กันค่ะใบแรกค่ะสิบไม้นะคะอืม ตามด้วยสิบถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบค่ะอืม Queen of Swords นะคะขออีกหนึ่งใบขออีกหนึ่งใบ แล้วก็หกไม้ค่ะอืม ความรักครั้งต่อไปของคุณนะคะก็เป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่นะตอนนี้นี่แหละเออนะถ้าคุณแอบชอบใครนะคะก็มีโอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยจะเป็นรักของคุณนะคะจะเป็นแบบเป็นคู่ของคุณเป็นแฟนของคุณแบบนี้นะคะส่วนใครที่แบบว่าเออเคยเลิกลากันมาใช่ไหมเออแล้วก็แบบเออเลิกลากันพอเลิกลากันมาแล้วกลับมาเป็นเพื่อนเนี่ยก็มีโอกาสจะได้สานสัมพันธ์กลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งนะคะดังนั้นน่ะเอ่อในคลิปนี้ค่ะอืมความรักก็คือคนที่ คุณชอบนั่นแหละ คนที่คุณชอบนะตอนนี้ค่ะมีโอกาสจะมาเป็นคู่ของคุณนะคะเออจะเป็นคู่ของคุณนะถือว่าค่อนข้างดีค่ะนะคะแต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกค่ะหกไม้นั่นหมายถึงว่าต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลานะคะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายนะคะไหวไหมเอ่ยไหวไหม ดังนั้นในกองนี้มันไม่ใช่รักใหม่ใช่ไหมคะ กวางก็จะมาเปิดข้อความในใจที่เขามีต่อคุณนะคะ หรือว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เออ ให้ไพ่ถ่ายทอดออกมานะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เขาเคยเอาเรื่องของคุณไปคุยกับคนอื่นด้วย เออ นะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสีไพ่ก่อนนะ สีไพ่มันดูแล้ว โพสิทีฟ เนอะ ดังนั้นน่ะ เรื่องที่เขาคุยค่ะ ก็ต้องเป็นเรื่องทางบวกค่ะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ เอ่อ เขาเนี่ย เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เขาคนเนี้ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ดังนั้นเนี่ยค่ะ การที่คุณจะเข้าถึงเขาเนี่ย ก็อาจจะต้องพยายามมากขึ้นไปอีกนิดนึงอะนะคะ อืม นะ อีกหนึ่งใบนะคะ เขาเอ่อ อยากให้คุณกับเขาเนี่ยได้ enjoy เนอะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ อันเนี้ยน่าจะสำหรับคนที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะคะ แต่ใครที่แบบแอบชอบอะ กวางคิดว่าโมเมนต์เนี้ยยังไม่น่าจะเกิดในเร็วๆนี้นะ คุณอาจจะต้องเป็นแฟนกันก่อน พูดคุยกันก่อนนะคะ ถึงโมเมนต์เนี้ยจะเกิดนะ อืม ขอดูอีกนะคะ เออ เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะนะ ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ต้องทำไงเอ่ย เราก็ต้องพยายามปรับค่ะ พยายามปรับเข้าหาเขา เอาชนะใจเขาให้ได้นะคะ อืม นะ อ่า ต่อมาค่ะ อืม อันนี้สำหรับคนที่แบบเลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยลืมเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเลย ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ก็คือยังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เออ นะ มันถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขออีกสำรับหนึ่งละกันนะคะ ใครที่อยากได้รักใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องไปดูกองอื่นเนอะ อ่ะ มาดู มาดูต่อนะคะ เออ เขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่อยากที่จะจากคุณไปไหนนะ อันนี้ก็น่าจะสำหรับคนที่กลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นกลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมเนี่ย เออ เขาไม่อยากจากคุณไปนะ เขาเหมือนคุณเนี่ยเป็น เพื่อนคู่คิด อืม นะคะ นะ เป็นแบบ karmic soul นะ soul connection อะไรแบบนี้นะคะ เออ ไพ่ใบนี้สดชื่นมากค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย ดูคุณอยู่นะ แอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เออ นะ จริงๆแล้วอ่ะการที่คุณเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจซะทีเดียวนะ เขาก็แอบไปดูคุณเหมือนกันนะ ว่าอยาก เขาก็อยากรู้ว่าคุณนั้นน่ะ ตัวตนเป็นอย่างไรนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเขินๆก็ได้นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าเขาอ่ะต้องการเวลา นะคะ เขาต้องการเวลาที่จะคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดนะคะ อืม อ่ะ อันนี้เรื่องราวของกองที่หนึ่งนะคะ กวางลืมอะไรรู้ไหม กวางลืมเปิด เปิดราศีค่ะ เปิดทีหลังก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ขอดูราศีกองที่หนึ่งหน่อยนะคะ วันนี้อัดคลิปหลายอันแล้ว <laughs> เบอร์เบอร์ ขอโทษด้วยค่ะ อ่ะ มาดูราศีที่กวางจะบอกไปเนี่ย อาจจะเป็นราศีคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นราศีเขาก็ได้นะคะ อันแรกค่ะ ก็เป็นราศีมีนค่ะ อืม ราศีพฤษภค่ะ การดูราศีเราก็ดูสถานการณ์เนี่ย มันเป็นการ double check นะคะ เออ ว่าเรื่องราววันเนี้ยมันใช่ของเราหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ ราศีกันจ้า อ่า อ่า จบแล้วนะคะ <laughs> สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ก็สรุปได้ว่ากองที่หนึ่งก็จะมีความรักที่เป็นรักปัจจุบันนี้แหละนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ปัจจุบันนี้แหละ เขาก็จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ไม่ใช่รักใหม่แต่อย่างใดนะคะ อ่ะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ กองที่สองจะเป็นน้องเหมียวตัวนี้นะคะ อืม มาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเรื่องราวเนี้ยที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะไปดูหัวข้ออื่นเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ มาดูกัน ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ อืม เหมือนคุณกำลังเศร้าสร้อยเลยนะคะ หรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าของคุณเนี่ยค่ะ ทำคุณแบบเป๋พอสมควรเลยนะคะ นะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยยังคงนึกถึง เกี่ยวกับเรื่องราวของเขานะคะ เรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้นนะคะ นะ อันนี้มันออกแนวแบบโทษตัวเองด้วยนะ เออ โทษตัวเองว่าตัวเองผิดทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีปัญหาหรือว่าเลิกลากันไปนะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่ High Priest นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ หรือว่าที่ผ่านมาค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับก็ได้นะคะ นะ แล้วคุณอาจจะสงสัยอะค่ะว่าสรุปแล้วค่ะ ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยปัจจุบันเนี่ยจะได้คบกันไหมนะคะ เออ ถ้าไม่ได้คบแล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่ห้าถ้วย เห็นไหม ห้าเหรียญห้าถ้วย ค่อนข้างเครียดค่ะ นะ บางทีคุณน่ะยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆค่ะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตนะ อืม หรือว่าเรื่องราวในอดีตมันตามมาหลอกมาหลอนนะ เออ ประมาณว่าคือตอนนี้คุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติอะค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะไปเจอไปรับรู้อะไรมาที่มันทำให้คุณรู้สึกห่อเหี่ยวใจ รู้สึกเฮิร์ตก็ได้เกี่ยวกับความรักครั้งเก่าอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ แล้วก็หกถ้วย คือคุณน่ะพยายามตัดแล้วนะ ตัดรักเก่าแล้วนะ ไม่อยากได้รักเก่าแล้วอะ เออ รู้สึกว่าความรักครั้งเก่ามันทำให้คุณรู้สึกแบบเสียศูนย์ มัน มันแบบชอกช้ำระกำใจมากๆเลยอะ ก็รู้สึกว่าอยากที่จะตัดแล้วอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม แต่ว่าอีความรักครั้งเก่าเนี่ย มันโผล่มาให้เห็นตลอดเวลาเลยนะคะ อาจจะเป็นโผล่มาในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ เออ มันโซ เออ นั่นแหละ โซเชียลมีเดีย พวก Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ เออ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ และรูปของคนนั้นน่ะ มันขึ้นมา หรือว่าเขาคนนั้นน่ะ มากดไลค์ พยายามมีบทบาทอะไรแบบเนี้ย ทั้งๆที่เราอ่ะไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะคะ เออ พยายามเข้ามาพูดคุยอะไรกับเรา แล้วก็เหมือนแบบ เออ จะมาเป็นพ่งเป็นเพื่อน ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากเป็นเพื่อนน่ะ เป็นเพื่อนมันแบบทำใจไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ เป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ ใครที่มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเนาะ อืม อ่ะ กวางขอดูราศีก่อนละกันว่ามีราศีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกองที่สองบ้างนะคะ อืม ราศีนี้อาจจะเป็นราศีของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นราศีของเขาก็ได้ค่ะ อ่า ราศีแรกคือราศีเมษนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีตุลค่ะ อืม แล้วก็ราศีกันนะคะ ตามด้วยราศีกรกฎค่ะ เหมือนกองเนี้ยพยายามที่จะ move on แล้ว นะ พยายามที่จะ move on แต่ว่าอีรักเก่าอ่ะมันตามมาหลอกมาหลอนไง เออ นะคะ แล้วเวลาที่เขามาหลอกมาหลอนเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าใจมันก็มีแบบ นิดนึงอะเนาะ ใจมันก็มีแบบเอ็นเอียงนิดนึงค่ะ ก็เลยอาจจะอยากรู้นะว่าสรุปแล้วอะความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นรักเก่าหรือรักรักใหม่นะคะ อืม พยายามก็แล้วพยายามตัดหลายทีหลายหนแล้วเนาะ ยังหลอกหลอนเรามาอีกนะคะ อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ อ่า ขอดูหน่อยจ้า ใช่ช่วยบอกหน่อยค่ะ รักครั้งต่อไป ของกองที่สองจะเป็นยังไง อืม มีเก้าดาบค่ะ อืม แล้วก็ Queen of Cup นะคะ ตามด้วยสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ Queen of Swords ค่ะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ กวางคิดว่ารักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นรักใหม่ๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าคู่ควร เป็นคนที่เหมาะสมพอดีนะคะ อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่มันคู่กันค่ะ เออ นะ ถ้าครั้งไหนที่กวางเปิดขึ้นมาแล้วไพ่มันคู่กัน นั่นแหละ คือคุณจะได้เจอคนที่เหมือนเหมือนกัน เออ นะ เห็นไหม ถือดาบทั้งคู่ แล้วก็เป็นคิง แล้วก็เป็นควีนนะคะ เป็นไพ่คู่กัน คุณจะได้เจอคนคนนั้นที่ดูแล้วเป็น soulmate soul connection ก็ได้ เออ แล้วแต่ที่คุณจะใช้ศัพท์นะคะ แต่กวางคิดว่าคนข้างหน้าเนี้ยที่จะมาเนี่ย จะเป็นคนที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ อืม เข้าใจคุณมากๆนะคะ แล้วก็ทนุถนอมจิตใจคุณนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยที่คุณจะไปเจอความรักครั้งใหม่นะคะ ต้องเลิกเครียดก่อนค่ะ เนี่ยเครียดมากนะคะ เลิกเครียดนะคะ หรือไม่ค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงการบล็อกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากที่จะรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาใช่ไหม บล็อกมันไปซะเลย เออ บล็อกไป มันไม่ใช่แค่บล็อกแบบโซเชียลอย่างเดียวนะ ต้องบล็อกเขาไปจากใจด้วยค่ะ ก็คือคิดถึงเขาให้น้อยลงนะคะ ถึงเวลาเขากลับมาเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เฉยเมย เมินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไหวไหม ถ้าไหวเราไปกันต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวกวางจะดูลักษณะให้ละกัน ลักษณะคนใหม่ของคุณอ่ะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่ากองนี้เป็นรักใหม่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าลักษณะของคนใหม่จะเป็นยังไง เราก็เจอกันได้ที่ไหนยังไงนะคะ อืม อันนี้กวางไม่อยากให้ซีเรียสนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เออ เขามีสีผมสีน้ำตาลค่ะ เออ สีผมสีน้ำตาล ก็สไตล์คนเอเชียเนาะ สีน้ำตาล ต่อมาค่ะ เขาเป็นคนที่เวลามองแล้วอ่ะ มันรู้สึกแบบดึงดูดมากๆ ดูมีอำนาจนะคะ อืม กวางนึกถึงคนคนหนึ่งในชีวิตกวางกวางเหมือนกันแบบพอมองแล้วรู้สึกโอ๊ย <laughs> ขนลุก <laughs> นะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะชอบทำสีผมนะคะ ชอบทำสีผม พอจะเปิดสักสิบใบนะ อ่า เออเป็นคนที่ริมฝีปากอาจจะแบบอวบอิ่มนะคะ อืม ถ้าอวบอิ่มน่าจะแบบใหญ่กว่ากวางนิดนึงไหม อืม อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎเนาะ ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมได้เหมือนกันค่ะ ขออีกห้าใบนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะแบบผมน้อย เออ ผมน้อยผมบางนะคะ อืม อีกหนึ่งใบค่ะ ราศีพิจิกค่ะ อืม ราศีพิจิกกับกรกฎเนี่ย จะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันค่ะ เป็นไพ่ของชาวต่างชาติเนาะ นะ ต่อมาค่ะ ขนเยอะเธอ เขาขนเยอะ อันนี้น่าจะเหมาะกับผู้ชายนะ ขนเยอะ แต่ถ้าผู้หญิงขนเยอะเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆว่า แต่กวางเป็นคนขนเยอะนะคะ อืม เลเซอร์ออกหมดแล้วค่ะขา อีกหนึ่งใบนะคะ เขาบอกว่าอายุเท่ากันกับคุณค่ะ อืม อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ มีสีผิวแบบ ผิวเหลืองอะ ขาวเหลือง ขาวเหลืองก็บ้านเราก็ขาวเหลืองเนาะ อืม บ้านเรานะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับลักษณะของเขานะ อันนี้เป็นกองที่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัคร member ก็สามารถจิ้มคำว่าสมัครด้านล่างได้เลยนะคะ จะได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ แล้วก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับ member เท่านั้นด้วยค่ะ อ่ะ วันนี้กวางไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มาดูกองที่สามค่ะ จะเป็นน้องเหมียวตัวนี้นะอ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะไปดูหัวข้ออื่นๆเลยก็ได้นะคะอ่ะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่แปดดาบนะจ๊ะ ตามด้วยอัศวินถือ ไม้ค่ะ แอบชอบใครอยู่หรือเปล่า อืมสามถ้วยแอบชอบเพื่อนอยู่หรือเปล่า ออกแนวเดียวกับกองที่หนึ่งเลยนะคะ แอบชอบเพื่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย Queen of Cup แต่แต่อันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งก็คือ อาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า เออ เนี่ยเนี่ยมาติดตรงเนี้ยเนี่ยนะคะ แล้วตามด้วย สองดาบนะคะ อืม นะ หรือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ จนคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความไม่ชัดเจน แล้วคุณก็บล็อกเขาไปตัดจบมันไปนะคะ แต่ก็ยังคงรอคอยแอบรอคอยเขาอยู่นะ นึกถึงเขาอยู่นะ ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็มาส่องคุณ มาส่องคุณทำให้คุณรู้สึกใจหวั่นไหว เออ ใจมันสั่นเหลือเกินในการที่เขามาส่อง ก็เลยอาจจะอยากรู้ก็ได้ค่ะว่า ความรักเนี่ยจะเป็นรักเก่าที่คนเนี้ยที่มาส่องหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นรักคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่ในกองนี้นะคะกวางดูว่า บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะแนวแบบ ปิดใจนะ ปิดใจ เออ ปิดหัวใจตัวเองค่ะ เออ แล้วก็โยนแม่กุญแจทิ้งไปนะคะ ก็ไม่อยากที่จะพูดคุยอะไรกับใครมากมายนะคะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะไปเจอความรักที่มันรู้สึกว่า แย่เออ บางคนถึงขนาดขั้นมีแพลนจะแต่งงานกันแล้วนะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ทำให้คุณไม่สามารถที่จะแต่งงานกันได้นะคะ เออ ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ทำให้คุณนะปิดตายหัวใจไม่อยากที่จะพบปะเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่สิ พบปะเพื่อนฝูงอ่ะคุณยังพบอยู่นะคะ แต่ว่า เออคุณไม่สนใจใคร นะ เนี่ยไพ่เนี่ยคือออกสังคมนะ ไม่ใช่ว่าไม่ออกสังคมนะ เออ แล้วคุณมีเสน่ห์ด้วยนะ มีหลายคนเข้ามาลายล้อมตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เห็นไหม เออ แต่ว่า เหมือนคุณอ่ะ ไม่สนใจใครสักที ไม่ถูกเป๊กว่างั้น เออ นะคะอ่ะใครที่มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้เราไปดูกันต่อเนอะอ่า เดี๋ยวกวางขอดู นี่หน่อย ราศีนะ ราศีที่เกี่ยวข้องกับกองที่สามนะคะ อาจจะเป็นราศีของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นราศีของเขาก็ได้ มันเป็นการ double check เนอะ เช็คสถานการณ์ก่อน แล้วก็เออมาเช็คราศีอีกทีนะคะ ใบแรกค่ะจะเป็นสิงห์นะจ๊ะ ธนูค่ะ แล้วก็เอ่อเมษค่ะ โอ้ธาตุไฟออกมาหมดเลยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ ราศีกันค่ะ แล้วก็กรกฎค่ะ กวางขออีกหนึ่งใบแล้วกัน แล้วก็พฤษภค่ะ โอเค อ่า คราวนี้เรามาดูกันค่ะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเนอะว่าจะเป็นรักเก่าหรือว่ารักใหม่ค่ะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่ The Sun ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหกไม้ค่ะ สองถ้วยนะคะ แล้วก็ King of Coins ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือดาบนะคะ อืม กวางบอกเลยค่ะว่าในกองนี้ค่ะ เป็นรักใหม่ รักใหม่แน่นอน confirm รักใหม่แน่นอน ไม่ใช่รักเก่านะคะ นะ แล้วเป็นความรักที่ ดีอ่ะ เป็นความรักที่เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็น soulmate ของของคุณ เป็น twin flame ของคุณแบบนี้เลยนะคะ นะ เพราะว่าอะไร เพราะมีไพ่เนี่ย เนี่ยติดกันแบบเนี้ย เนี่ย คือเป็นคนที่ใช่เลยอ่ะ นะ สองถ้วยก็รู้สึกว่าดีแล้วนะคะ หกไม้อีก เออ นะคะ คนคนนี้นะคะ จะมาปรากฏตัวให้คุณได้เจอเร็วๆนี้แหละนะ อืม มาเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตคุณนะคะ ดังนั้นใครที่ปิดใจอยู่ ปิดตายหัวใจอยู่ ต้องเปิดแล้วนะ ต้องเปิดรับแล้วนะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้จะได้เข้ามาทำให้ชีวิตคุณสว่างไสวได้นะคะนะ เขาจะเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ แล้วเขาคนนี้จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กับคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สปอร์ตอ่ะ เออ เป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจคุณนะคะ เออ นะ ดูแล้วมีภูมิฐาน พึ่งพาได้ เออ แบบนี้เลยนะคะ มีความพึ่งพาได้ อืม นะ อ่ะ ในเมื่อเป็นรักใหม่ใช่ไหมคะ เออ รักใหม่ที่แบบว่ามาทำให้ชีวิตคุณสว่างไสวคนนี้อาจจะเป็นรักที่มีระยะทางไกลก็ได้นะ อ่ะ พอเป็นรักใหม่แล้ว กวางก็จะเปิดลักษณะของรักใหม่นะ ว่าเขามีลักษณะแบบไหนนะคะ อ่ะ อันเนี้ยเพื่อความบันเทิงนะ ไอความรักใหม่เนี่ยนะคะ ไอลักษณะเนี่ยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแต่งตานะคะ เออ แต่งตัวสวยอะไรเงี้ยตลอดเวลา อ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีราศีกุมก็ได้ค่ะ อืม แล้วก็ราศีกรกฎก็ได้นะคะ เราจะเปิดสักสิบใบเนาะ ตามด้วยราศีธนูก็ได้ค่ะ แล้วก็คนคนนี้เขาอาจจะชอบทำสีผมค่ะ เออ ชอบทำสีผม นะ อีกใบหนึ่งค่ะ ราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ ทำไมออกมาแต่ราศีล่ะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ อาจจะมีตาสีน้ำตาลค่ะ อืม ก็ตามคนเอเชียเนอะ จะมีตาสีน้ำตาล ใครที่สเปคฝรั่งก็อาจจะไม่ได้เนอะ เออ แล้วคนนี้เขาใส่แว่นค่ะ ใส่แว่น ก็คงอาจจะสายตาสั้นนะคะ อ่า อีกหนึ่งใบค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะที่แบบเป็นเฟมินีนมากๆ เออ นะคะ อาจจะเป็นคนสำอาง ก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเรียกว่าผู้ชายสำอางเนอะ เออ ดูแลผิวพรรณอะไรเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนผู้หญิงก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าจะต้องมีความเป็นเฟมินีนอยู่แล้วนะคะ ดูแบบผู้หญิงพลังหญิง เออ นะคะ อ่ะ อีกอันนึงนะคะ เป็นคนที่หน้ารูปไข่ค่ะ อืม นะ อ่ะ นี่ก็คือลักษณะนะคะ ของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในอนาคตนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ หัวข้อนี้นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อันนี้พวก Pick a card อย่างเงี้ย พวกกวางทำแบบเพื่อความบันเทิงนะคะ ให้คุณแบบเล่นจิ้มเล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบซีเรียสจริงๆ ก็แนะนำให้ไปดูราศีนะคะ ราศีหรือแบบลายธาตุนะคะ หรือว่าจะมาดูส่วนตัวก็ได้ ค่ะ วันนี้ก็มาขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย